อยากแจ้งเชียร์90สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆนะคะ ตอนนี้ก็นี่แหละเดี๋ยวนะแก ลุนก่อนนะคะ ตรงนี้เราก็จะลงจานด้วย ตอนแรกนะแกไม่รู้ว่าตรงนี้จะลงจานด้วย แกคิดว่าแค่ลุนอย่างเดียว บอกไม่ลงด้วย ลงจานด้วยลงอะไรด้วย ก็เดี๋ยวเอาแค่ต้นไม้ เดี๋ยวบอกน้าแกก่อน ลุนนั้นเป็นขอบเลย ต้น นี่ ต้นไม้ไม่ต้องออกหรอกแค่ไถแค่ต้นไม้
ต้นไม้ก็ไม่ออก
ไม่ออกหรอกแค่ไถกว้างๆแค่นั้นเนี่ยกว้างแค่นั้นมานี่ เข้าใจไหมไถกว้างแค่นั้นมานี่กว้างๆแค่ต้นไม้ ตอนแรกนะแกบอกผมต้องเอาต้นไม้ออกบอกไม่ต้อง ขอให้เป็นร่มเขา ถ้าออกก็ใช้เวลานิดนึง ต้องจะไถแค่ต้นไม้ ตรงข้างหลังตรงนี้นะคะ ตรงโรงกล้วยเดี๋ยวมันจะเป็น น้ำส้มยาง คือพวกน้ำที่เขาทำยางแผ่นนะคะ มันก็จะอยู่ไหลมาตรงนี้ มันจะเป็นเชือกๆอยู่ ต้องไม่ได้ไปดู เดี๋ยวให้น้าแกกวาดก่อนเดี๋ยวค่อยไปดู เป็นเชือกเป็นเละเลย ไถแค่ระยะต้นไม้เนี่ย ไม่ต้องออก น้าแกตอนแรกแกเข้าใจว่าจะเอาต้นไม้ออกด้วยบอกไม่ต้อง ไว้เป็นร่ม ให้มันเป็นร่มเป็นเงา เข้าใจนะแกแหละเวลาแกลงจานมันลำบาก แกก็อยากได้กว้างๆแล้วถอย อะไรประมาณนั้น ดินตรงนี้มันกวาดง่าย ถ้าไม่เปียกนะคะ เอ้ยพ่อไม่ต้องถึงต้นยางมาก เนี่ยตรงนี้มันเริ่มเยือกค่ะแค่ดินเพราะน้ำจากตรงนี้มันไหลมา ที่เขาทำยางแผ่นกันนะคะ ดินเริ่มรวน น้ำมันจะซึมใส่ อู้ร้อน เออแล้วในร่มมันเงาเลย ตากล้องไม่ร้อนด้วย ตรงนี้ลงจานก็รุนสองรอบเหมือนกันนะคะ ไม่ใช่รุน ลงจานสองรอบเหมือนกันลงแนวตรงแนวขวางสองรอบ ร้อนได้แรง หาที่สบายเล่นก่อน อ่ะตอนนี้เราให้นาแกลุนไปก่อน แล้วเดี๋ยวเขาค่อยลงจานกันเดี๋ยวเราพบกันคลิปหน้านะคะ ยักษ์ใหญ่เชฟ90ขอบคุณที่เพื่อนๆกดติดตามนะคะ ขอบคุณคอมเมนต์ทุกคอมเมนต์ด้วยนะคะ ยักษ์ใหญ่เชฟ90สวัสดีค่ะ นิดเดียวนี่ จริงๆ วันก่อนเรามาลุนทีนึงแล้วนะ แต่มันลื่นมันเละฝนมันตกมันเยอะ เปียก